ก็คือตัวเลขแนวทางของแม่น้อยงวดที่ผ่านมาถือว่าหลุดไปเนาะแม่เนาะ
สวัสดีแม่น้อยแล้วก็สวัสดีเอฟซีนะคะ ท่านผู้ชม
จ้ะ
กับบ่เป็นหยังก็ตามต่อเพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้า
สามตัวก็ให้อยู่ เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าแปดห้า ห้าแปดห้า
วันที่หนึ่งนี่บ่แม่
แม่น
วันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
<laughs> สามตัว
อ่ะบอก เอฟ ซี นะแม่เดี๋ยวเพิ่นอาจ
บอกเอฟ ซี ว่า บอกได้อยู่บ่
อันนั้นครับได้อยู่ครับ
งวดที่ผ่านมาตัวเด่นแม่เขาว่าจ้า
จังว่าเข้าบ่น้อหั่นน่ะแม่คือบ่ได้เบิ่ง
หลุด
<laughs> ลืม
แต่ว่าเราก็ได้มาตามให้ เอฟ ซี อยู่เนาะงวดที่ผ่านมาต่อจับคู่เนี่ยหลุดไป
ตามอยู่
งวดที่ผ่านมาจะคือว่าบ่เข้าเบิ่งอยู่
เนาะค่ะ
แม่
ตัวเลขหลุดอยู่งวดว่างหัน เนาะ
มันมีเก้าอยู่บ่คือว่าหั่น
มีจ้ะ
โอ้มี
หกเก้าอ๋อเขาเลขเด่น
โอ้ เขาเล่นให้เก้า
จ้ะ
เนาะ
เขาเลขเด่นแต่ว่าจับคู่หลุดไป
เขาเรียกเด่น จับคู่รุด
งวดนี้
แม่ให้เก้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ
งวดนี้แม่ให้เด่นมา
เออเก้า
ตัวใดก็จะแม่สำหรับเลข
ศูนย์กับเจ็ดเลขเด่นงวดนี่
ศูนย์กับเจ็ดค่ะ
เลขเด่นส่วนมากเลขเด่นนี่สิบ่ค่อยพลาดดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่บ่เคยค่ะ
แต่ว่ามันสิเป็นรูตตอนที่ตอนที่เขาจับคู่
จ้า
ก็มีบางงวด
จ้า
แค่บางงวดแต่ส่วนมาก แนวทางของแม่นี่สิเข้าหลายก็หลุดเนาะจ้ะ
จ้า
อ่ะเอาก็ตามต่อให้ เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแม่น้อยเนาะค่ะรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แต่ว่า งวดนี้ก็บ่แน่เด้อข้างล่างมันเป็นเลขกลับกันคันเป็นเลขกลับกันมันมักจะเข้า
อืม
อืม
ตามที่แม่เคยเฮ็ดมา
อ่านี่เด้
จ้าคำเป็นตัวเลขกลับกัน
เอาให้เบิ่งซื่อดอกเนาะบ่ได้ถ่ายเอาเนาะนี่
ค่ะ
นี่
ตายละจ้ะแม่
เห็นว่านี่มันกลับกันเห็นบ่นี่
ว่าได้ทายจังใดก็ทาย
คือ เลขกลับกันนี่ให้เอฟ
ก็เป็นตัวเลขที่
ซี ฟังนำเนาะจ้ะนะเอ้ย
จ้ากับเอฟ ซี เพิ่นฟังไปนำ
เลขเป็นกลับกันเด้อมันข้างล่าง
ค่ะ
เออ
แต่คันอีแม่เฮ็ดสูตรมานี่ก็มีความมั่นใจแล้วว่าเลขมันสิเข้าเพราะมันได้หลุดไปแล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ อ่าเลข จ้ะมันมันกลับกันแล้วอยู่ในหางหมาก็มีคือกันหมด
ค่ะ
แม่ก็เลยเอาอยู่ในกลุ่มหางหมาให้
อืมของแม่สูตรหางมาบ่จ้าแม่
หมดทุกตัวเลย แม่น
อืมอันนี้แม่
สูตรหางหมาสูตร
ดึงมาจากสูตรหางหมาของแม่
แม่น
เอามาให้ เอฟซี
เพราะว่าแม่นเพราะว่ามันมันกันเลขกลับกันน่ะแต่เก่ามันมักจะเข้านะ
ค่ะ ค่ะ
เลขกลับกันซุมนี้
เลขหลายๆโตแม่เนาะก็คัดให้มาเหลือหน่อยที่สุดแล้วเนาะค่ะเอฟ
แม่น จ้า
ซี เพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณนะคะบ่แม่นเลขฝันนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ก็เลขฝันมันก็ได้ตัวเดียวแล้วแล้วเตี้ย
คันฝันก็สิเว้าฟังล่ะบ่ฝันหยังเห็นบ่บางหันฝันว่าได้แต่ปลาเนาะตึกแต่ปลา
ค่ะ
ตึกสะดุ้งก็ได้ปลา
อืม บานี้งวดนี้อ่ะแม่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยอ่ะใส่ เอฟ ซี เพิ่นฟังไปน้ำจดไปน้ำเนาะ
บ่ใช่พี่บ่
ให้อีแม่อ่าน
อ่านให้ฟังบ่
จ้า เลขเด่นจ้าแม่เลขเด่น
ศูนย์ศูนย์เจ็ด เออเด็กเรียนบ่เรียนศูนย์กับเจ็ด
เด่นศูนย์กับเจ็ด
อ่า
จับคู่แม่
จับคู่
จับคู่บ่ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด สองเก้า สามศูนย์ เจ็ดสอง เขียนทันบ่แปดสาม ศูนย์ห้า เก้าสี่ อันนี้ล่ะเลขสามตัว บอกกันดีเนาะ คืออะไรบ่ เจ็ดสามเจ็ดห้าแปดห้า
ตัวใดครับ สองชุดแบบนี้
จ้ะ
เจ็ดสามเจ็ดห้าแปด
ตัวนี้ล่ะ จ้ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดให้เจ็ดสามเจ็ดมา
ห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ด
แปดห้าเอ่อตัดสื่อก็ได้
ค่ะ
อ่าเพิ่นมักแปดห้า
แม่หันมาเว้าทั้งผีเนี่ยตัวใดเกาะ
แปดห้าก็ตัดสื่อก็ได้แม่ให้สามตัว
ฮะตัวใดก็แม่ตัวใดเกาะ
เลขสามตัว
เลขสามตัว
เลขสามตัวตัวใดค่ะ
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
จ้า แต่ว่าตัดสื่อก็ได้ให้
มีจักตัว
สี่ได้ อันสามตัวพวกให้สามตัวนี่วะ
มีจักมีจักหาง
มี เจ็ดศูนย์เจ็ด แล้วก็ห้าแปดห้า
เลขสามตัวมีสอง
จ้ะ
หางนะคะ เอฟ ซี
จ้ะ
เจ็ดแปดเจ็ดห้าแปดห้านะคะ
แม่ย้ำสองตัวให้อีกนะครับ
สองตัวบ่
ครับ
ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด สองเก้า สามศูนย์ เจ็ดสอง แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า นี่นะคะ ได้แล้วไป
สำหรับตัวเด่นแม่ แม่เด่นแม่เน้นแม่
ตัวเด่นบ่ แม่เล่นศูนย์กับเจ็ด
แม่เน้นตัวไหนจ้าที่จับคู่
จับคู่บ่
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
แล้วตัวไหนอีกจ้า
ศูนย์เจ็ดบ่อ่ะหาตัวกันกับศูนย์ห้า
ค่ะ ศูนย์ห้า
จ้ะ
มีอีกว่าแม่มีแค่นี้
เอาเอาพวกอันเท่านี้ล่ะเอาเท่านี้ล่ะ
เน้นๆวงกลมไว้เลยคือศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้านะแม่เนาะ
พวก <laughs> จ้าจ้า
สำหรับเลขสองตัว
เอาเด้อแม่วงกลมจะเอาวงกลมบ่
เอาค่ะ
วงกลมนั่นนั่นศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดวงกลม แต่ศูนย์ห้า แปดสาม กับเก้าสี่
หาชุดทำไม
อ่า จะเอาห้าสุด
สามตัวมักตัวใดครับแม่
สามตัวก็
เจ็ดศูนย์เจ็ดกับห้าแปดห้ามักตัวใดที่สุดครับ
เจ็ด จ้า จ้า มักพวกนี้ล่ะแม่มักศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดห้านะคะ เอฟ ซี แม่ยืมนะ อันนี้บ่แม่
สูตรสู้มันนี่ทายเพิ่นอยู่นี่บ่
เออ อันนี้บ่แม่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นฉบับของแม่น้อยเด้อพี่น้องนะคะ
เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกเพิ่นตัวนี้
แม่นผู้เฮ็ดบ่เป็นบ่เข้าใจดิแม่
เอาแต่เจ้า เออเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกเอา
เอาตัวแม่จับ
เอาแต่ซุมแม่จับ
คู่ให้โลด
อ่าอันนี้พอแล้ว
เอาแต่ซุมแม่จับคู่ให้
เออเดี๋ยวอันนี้
เออ
ตัวแม่ให้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่โลดเนาะ
เออ จ้า เอฟซีหาเพิ่นมักตัวใดก็จังเรียกซื้อเอา
ตัวนี้เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขของแม่น้อยนะคะ
แล้วแม่ก็บ่ทันฝันเนาะจ้ะเนาะ
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อนะคะตัวแดงๆก็เป็นตัวเน้นนะคะ
จ้าแม่เอาตันฝันอยู่
เอฟ ซี
แม่ฝันก็สิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอยู่เด้อ
อ่า
ตามนี้นะคะ
สูตรเด็ดๆนี่คือสูตรตัวใดแม่
สำหรับตัวเลขของ
หืม
หางหมาหรือสูตรหยังค่ะ
แม่นมันมักอยู่ในตัวนี้
แม่น้อยนะคะพี่น้อง
ค่ะ
มันมักอยู่ในหางหมา
นี่นะคะสำหรับตัวเลขสองตัวของแม่น้อย
แต่เมื่อคืนเลขลาวก็อยู่ในหางหมาเด้
ศูนย์เจ็ดนะคะ
อืม ค่ะแม่
สามห้าเนาะ
ศูนย์เจ็ดสองเก้าเจ็ด
สามห้าตรงๆเลย
อ่ะอันนี้เป็น
สองและศูนย์ห้าหนึ่งแปดสามศูนย์แปด
ชุดรัฐบาลไทยเด้อแม่เด้อยกขอโชว์
จ้า
สามและ
รัฐบาลไทยก่อนจ้า
เก้าสี่นะคะ สามตัวนะคะนี่
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ยกขึ้นเลยจ้า
ชุดเน้นชุดเต็มของแม่น้อยจัดให้แล้วนะครับ
แคปจดเลยนะคะ
บางสุดที่เพิ่นเขียนไว้พร้อมนะคะ
เห็นหมดทุกคนบ่คือเอียงจัง
จ้า
เอฟ ซี
เห็นอยู่ค่ะ
จังเอียงไปหาเพิ่น
จ้าแม่ เดี๋ยวค่อยๆไป
ทางไลฟ์สดนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะครับสำหรับแนวทาง สอง ตัวแม่น้อยให้นะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด สอง แปด สาม เก้า สี่ และ ศูนย์ ห้า นะครับ เอาสมมติปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อสำหรับแนวทาง สาม ตัวนะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด กับ ห้า แปด ห้า นะครับ เด็กเด่นกับศูนย์กับเจ็ดด้วยครับเด้อ
พี่น้องเห็นบ่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของแม่น้อยค่ะ เห็นบ่พี่น้องชัดบ่ ว่าจะได้ก็แม่ อันนี้คืองวดของวันที่เท่าไหร่แม่
วันที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งเนาะ
จ้า
หนึ่งพฤศจิกายน
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามสูตรแม่นบ่จ้ะแม่
ตามสูตร
สูตรหยังแม่
<laughs> สูตรหางหมา
โอ้ เลขของแม่ก็คือจะเป็นตัวเลขที่แม่เฮ็ดสูตร ซื้อสูตรว่า สูตรหยัง
สูตรหางหมา
สูตรหางหมานะคะตัวที่วงกลมแดงๆ
<laughs> เอาหางหมานี่ล่ะเพิ่นค่อยออกก็บ่เพิ่นมักเข้า
จะเป็นตัวเน้น
จ้ะ
อ่ะ แม่ว่ามันมักเข่าก็คือเอาตัวนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
ฝาก เอฟ ซี ด้วยค่ะ สูตรนี้คือสูตรที่แม่เน้นนะคะ
ผู้ใดที่เขามานะคะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นตัวเลขของแม่น้อยนะคะ ขนมไทยวันนี้เด้อพี่น้องวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แม่น้อยเพิ่นไหมานะคะ เด่นศูนย์กับเจ็ดนะคะ สองตัวนี้มันจับเอ่ออาจจะจับข้อกันมาอ้ากอดข้ออีหลีตัวนี้ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
<laughs> ยัง
กอดข้อกอดข้อกันมานะคะ
แม่มัก
แม่มักตัวใดอีกค่ะ
เออศูนย์เจ็ดนี่ล่ะกับศูนย์ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ด ตัวที่มากที่สุดจะเป็นศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าวะจ้า
จ้า
อ๋อส่วนตัวอื่นนี่ก็ล่องไว้กันไว้
จ้า
อ่ะสำหรับตัวเลขมีเท่านี้พี่น้อง แต่ว่ามากที่สุดศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าตัวอื่นให้พี่น้องพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ จังได้ก็เป็นแนวทางไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ค่ะนำไปพิจารณาค่ะ เอฟ ซี วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ